สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถบ้านนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะทุกท่าน ราคาถูกๆนะคะ เพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยนะคะ หน้าหลังเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก Chevrolet OPTRA ปี ศูนย์หก นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อยซีซี เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบายนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เข้าชิดๆนิ่มๆทุกเกียร์นะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เพลงมีฟัง มี Air Bag หน้านะคะ มีดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ มองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะทุกท่าน ภายนอกก็สวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก สีสวยเงางามค่ะ ภายในก็เรียบหรูดูดีนะคะ เหมาะกับการใช้งานมากๆเลยนะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วใครกำลังมองหารถยนต์ไว้ขับไปเที่ยวปีใหม่หรือเปล่าคะ ไปฉลองปีใหม่บ้านเพื่อนหรือเปล่าคะ คันนี้นะคะ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะคะ ในราคาเงินสด หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ติดต่อดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครปทุมธานีค่ะ หรือต้องการโทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน Chevrolet OPTRA นะคะ รถคันนี้หน้าหลังเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน ราคาก็ไม่แพงน่าใช้งานมากๆนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ